วันนี้เอ็มเตรียมสูทไปให้อาจารย์ครับ เลือกสูทสีชมพู เพราะวันนี้อาจารย์อยากเน้นความสดใสนะครับ เพราะวันนี้อาจารย์จะเดินทางไปที่สุพรรณบุรี เพื่อไปกราบหลวงพ่อบุญค้ำในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของท่านครับ โดนัทบอกว่าสูทใหม่สีใหม่ไม่เคยเห็นเลย และดูเหมือนโดนัทจะตื่นเต้นนะครับ
สีใหม่ สูทใหม่ ไม่เคยเห็น
อาจารย์ให้เอ็มเตรียมของขวัญวันเกิดไปเซอร์ไพรส์หลวงพ่อนะครับ นั่นก็คือเก้าอี้นวดไฟฟ้า
ใช่ สวยไหม
เพราะหลวงพ่อท่านนั่งทั้งวันทำให้เส้นของท่านตึง และมีอาการปวดเมื่อยไปทั้งตัวครับ โดยปกติแล้วหลวงพี่ปิยชัยจะเป็นคนนวดให้ครับ แต่ต่อไปนี้ไม่ต้องแล้วนะครับหลวงพี่ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ อาจารย์เซอร์ไพรส์คนบ่อยครับ ไม่รู้ว่าการเซอร์ไพรส์หลวงพ่อครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะการไปครั้งนี้อาจารย์กำชับกับหลวงพี่ไว้ว่าห้ามบอกหลวงพ่อโดยเด็ดขาด เดินทางมา2 ชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าไปกราบหลวงพ่อ อาจารย์แวะดูเจดีย์มีวาสนาที่เราสร้างกันก่อนนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างคืบหน้าไปมากเลยนะครับ ภายนอกใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือการตกแต่งอย่างเดียวครับ
อันนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ก็ไอ้ตัวนี้ น่าจะ70แล้วครับ
70แล้วเหรอครับ
ครับเพราะโครงสร้างก็เสร็จแล้วเหลือแต่ไอ้พวกไอ้ตกแต่งนี่ครับ
อืม
ส่วนช่างที่ทำงานที่นี่ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับ บอกว่าอยากปรับฐานดวง เพราะเห็นคนปรับฐานดวงแล้ว มีแต่คนรวยๆ และอาจารย์ก็เลยบอกไปนะครับว่าตอนนี้ไม่มีพิธีปรับฐานดวงแล้วนะครับ
ยังไม่มีเวลาได้ไป
เดี๋ยวไว้ว่างๆไป
น้องสาวก็เช่าวัตถุมงคลมาอยู่
อ๋อ
แต่เมื่อกี้จะมาด้วยแล้วไม่ได้มา
<laughs>
<laughs> ก็เลยบอกเขาโอ้โหเขาขนลุกใหญ่เลยเขาบอกเขาอยากเจอมาก
เดินเร็วนะครับ
เอ็มรับหน้าที่พาไปดูภายในเจดีย์ครับ
เนี่ย
ไปเจอหนุ่มน้อยคนหนึ่งชื่อน้องบาสครับ น่ารักมากเลยครับ
ชื่ออะไรครับ โอ้หน้ามืดเชียว
บาท
ชื่อบาส
ชื่อน้องบาสเหรอครับ
วันนี้ไม่สบายเลยมาทำงานหายเร็วๆนะครับ
อ๋อ
ครับ
นะ
ของที่เราเตรียมไว้อยู่ไหนละ
ตอนนี้เขาอีกประมาณ20 นาทีค่ะ
เอ็มเป็นคนประสานงานเก้าอี้นวดไฟฟ้าให้เขามาส่งที่นี่นะครับ
เราให้เขารอที่ปั๊ม ข้างหน้า
และตอนนี้บอกว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ
วันนี้เราก็มาอัปเดต เจดีย์รอ
โดยที่ถ้ามาถึงแล้วจะให้รอที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆกับวัดครับ
ก็ อาจารย์จะเข้าไปกราบหลวงพ่อ
ถึงเวลาไปกราบหลวงพ่อแล้วนะครับ ทุกคนเห็นเต็นท์ด้านนอกและคนที่กำลังจัดดอกไม้ไหมครับ นี่คือลูกหลานของหลวงพ่อที่กำลังเตรียมงานให้กับหลวงพ่อนะครับ จริงๆแล้ววันเกิดหลวงพ่อคือวันพรุ่งนี้นะครับ แต่อาจารย์มาก่อน1วัน เพราะอาจารย์ติดงานไม่สามารถมาในวันงานได้ครับ
ที่มาจัดดอกไม้ให้ท่านอันนี้ที่จะมาเลี้ยงโรงทานพรุ่ง
อ๋อ
แดดวัดชัยเพรียังคงรุนแรงได้ใจเสมอครับ
นี้
ส่วนคนนี้คือคนขายลอตเตอรี่หน้าศาลาครับที่มาทุกครั้งต้องทักทายกันก่อนและแกก็ชมนะครับว่าปู่นาคาจักรพรรดิสวยมากๆที่สำคัญคนมากราบไหว้บูชาสมหวังกันเยอะมากนะครับเร็วๆนี้ทุกคนจะได้เห็นนางรำ100คนมารำถวายแก้บนเพราะมีคนได้10ล้านเพราะขอปู่ไว้ครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมอาจารย์ได้เป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อเป็นเพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งมาบอกกับอาจารย์ว่าให้มากราบหลวงพ่อพออาจารย์มาถึงหลวงพ่อก็พูดคำแรกว่ามาแล้วบ่แล้วท่านก็เล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนที่อาจารย์จะมาท่านได้เห็นในนิมิตนะครับและมีเทพหลายพระองค์มาฝากอาจารย์ไว้กับหลวงพ่อครับ
ก็ถามว่าผู้นี้มันผู้ใดมันหลายผู้น่ะ ผู้เอจักรพรรดินี่นะว่าซั่น เอาคันว่าท่านเอารับปาก
อาจารย์แปลกใจมากเลยนะครับว่าทำไมหลวงพ่อเห็นอาจารย์แล้วไม่ตกใจหรือไม่แปลกใจอะไรเลยสรุปว่าหลวงพี่บอกหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาพ่อคือฮู้ว่าสิมา
หลวงพี่จะบอก
หลวงพี่แหมบอกว่าบ่ให้บอกเนาะ
หลวงพี่ทำแผนแตกหมดเลยอาจารย์
เพิ่งบอกว่าหันนะ
ว่าสิมาจาก
งอนมากเลยตอนนี้ แต่ทั้งหลวงพี่และก็หลวงพ่อก็ยังไม่รู้นะครับว่าอาจารย์มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ด้วย
ว่าสิมาจากพ่อ โอ้มื้ออื่นอัน
เวลามาหาหลวงพ่อสิ่งแรกที่อาจารย์จะถามนั่นก็คือ
แต่มื้ออื่นลูกมา
สุขภาพพ่อเป็นจังใดครับ
พอดีเมื่อวานไปเจอแอดมินฝนน่ะ
ส่วนคนนี้ศิษย์อาจารย์นะครับรอลงพลักหน้าทองกับอาจารย์และตอนนี้ได้คิวเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ครับ
ใช่
เห็นแขนไหมครับใส่ปีเสียจักรพรรดิด้วยทุกคนรู้ไหมครับว่าปีเสียจักรพรรดิทำคนเปลี่ยนฐานะเยอะมากเลยนะครับอย่างที่อาจารย์บอกครับว่านี่คือจักรพรรดิของปีเสียแต่ละวันอาจารย์จะได้ยินข่าวดีจากลูกศิษย์เยอะมากๆเลยยินดีกับทุกคนนะครับ
เข้ามาเลย
อาจารย์ออกมายืนรอของขวัญอยู่ด้านนอกนะครับยืนรอไปก็ลุ้นไปเพราะว่ากลัวหลวงพ่อจะเห็นก่อน
เข้ามาเลย เข้ามาเลยแล้วก็ ถ้าพี่เขาเข้ามาเดี๋ยว ที่
แต่อาจารย์ลืมไปนะครับว่าในศาลามีกล้องวงจรปิดที่เห็นได้ทุกมุมภายนอกเลย
หลวงพ่อจะเห็นไหม เห็น
สรุปว่าแผนแตกรอบสองครับ
อะไรนะครับหลวงพ่อเห็นไหมเห็นแล้วนะ
แตกซ้ำแตกซ้อนมากเลย
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะไม่เป็นไร
อาจารย์ยืนรออยู่นานมากนะครับจนต้องให้เอ็มโทรไปถามสรุปว่าคนขับรถเขาขับรถเลยวัดไปครับ
คนขับลงครับ
ฮะ
คนขับลง
และในที่สุดก็มาแล้วนะครับ ส่วนเอ็มก็ไปเตรียมเค้กครับ ทุกคนครับนี่คือครั้งแรกในชีวิตของอาจารย์ที่ถวายเค้กให้กับพระสงฆ์นะครับ
สวัสดีครับ
และคนที่ทำให้แผนแตกมาแล้วนะครับหลวงพี่ปิยชัย
ถ้าอย่างคือเฉลยให้พ่อลูก
เป็นหยัง อิหยัง
คือเฉลยคือบอกพ่อ
ว่าจั่งใด
ว่าสิมา
เอาติบ่ให้บอกติ
ส่วนคนเสื้อแดงคนนี้ที่เผลอโอนเงินให้กับมิจฉาชีพ 40,000 กว่าบาทนี่ขนาดเจออาจารย์บ่อยๆนะครับทุกคนต้องระวังนะครับจำไว้ให้ดีอาจารย์มีแค่บัญชีเดียวเท่านั้นธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีบริษัทจักรพรรดิมั่งคั่งเลขบัญชีลงท้ายด้วย5525เท่านั้นไม่มีบัญชีสำรอง
เขาสิข้างประตูไว้จังไดครับหลวงพ่อ
และไม่มีสแกน QR Code ครับ
อ๋อเปิดฝั่งนี้ก็ได้เนาะ
ตอนแรกคนส่งของจะแกะข้างนอกนะครับ
เปิดได้บ่ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ไปแกะข้างในไหนๆแผนก็แตกแล้วขอให้มีอะไรได้ลุ้นบ้างนิดหน่อยก็ยังดี น้องชายเป็นคนมาช่วยเปิดประตูให้นะครับ น้องเป็นเด็กน่ารักมากๆ ขยันเรียนแล้วก็ขยันทำงานนะครับ
มาแกะข้างในดีกว่า
อาจารย์ชมคนส่งของว่าตัวเล็กแต่แข็งแรงมาก พอพูดจบปุ๊บเซเลยครับ
แข็งแรงมากเลย แข็งแรงมากโอ้ยเพิ่งชมเมื่อกี้นี่เอง <laughs> เดชช่วยหน่อยเดชเข้ามาช่วยหน่อย
สรุปว่าอาจารย์ก็เลยให้เดชช่วยยกอีกแรงครับ ดูรอยยิ้มของหลวงพ่อสิครับ หลวงพ่อยังไม่รู้นะครับว่าอยู่ในกล่องคืออะไร
ไปเที่ยวตรงไหน
แต่ก่อนอื่นอาจารย์ต้องถวายเค้กก่อนครับ
ก็
เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อยู่กับลูกกับหลานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ร้องเพลงไม่ได้นะครับ ไม่เหมาะสม สิ่งที่อาจารย์อวยพรหลวงพ่อนั่นก็คือ
ให้กับลูกกับหลานต่อไป
ให้หลวงพ่อแข็งแรงและก็อยู่กับลูกหลานไปนานๆ และอาจารย์ก็เป็นคนดับเทียนเอง เพราะหากหลวงพ่อเป็นคนเป่าอาจจะไม่เหมาะสมครับ
เอาบอกเป็น เอาละเออเอา ดีแล้ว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 เออ
โอเค
เฉลยแล้วนะครับว่าเป็นเก้าอี้นวดไฟฟ้า และพอแกะออกมาเก้าอี้สวยมากๆเลยครับ เพราะอาจารย์ก็เพิ่งเห็นพร้อมกันกับหลวงพ่อครับ เอ็มเป็นคนจัดการทั้งหมดเลยครับ
ไม่ได้นวดแล้ว
ส่วนหลวงพี่ปิยชัยนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่น เพราะว่าต่อไปนี้จะมีเก้าอี้มาช่วยนวดแล้วนะครับ
ยายมันหนีพ่อเด้อ
เก้าอี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะครับ อาจารย์ก็เลยแซวคนขายว่าสามารถพูดเป็นภาษาอีสานได้ไหม
อ๋อดีจัง บอกภาษาอีสานได้บ่ครับ
อ่าน <laughs> อ่านโมเดลภาษาไทยค่ะ
การสมมติ ว่า นวดขาเบิ่งดูว่าสินวดบ่นอ
ถึงเวลาให้หลวงพ่อลองขึ้นไปนั่งแล้วนะครับ
เราขาสวมเข้าไปในหัน
ขาซบเข้าไปเลยครับพ่อ
มาชิด
หลวงพ่อบอกว่าสบายมากๆ ได้นวดทั้งตัวพร้อมกันเลย แต่คนที่สบายมากๆ น่าจะเป็นหลวงพี่ปิยชัยครับ ล่าสุดตอนนี้สั่งงานเก้าอี้ไม่หยุดเลยครับ
สวัสดีโฮมแม็ก
เขาต้องสวัสดีทุกครั้งเหรอครับ
นวดทั้งตัว
โอเค
ตัวอาจารย์เองก็ชมเก้าอี้ไม่หยุดนะครับว่าสวยมาก และตอนนี้อาจารย์ก็อยากได้เหมือนกันครับ เพราะอาจารย์ทำงานทุกวันวันละ 20 ชั่วโมง อยากไปนวดก็ไม่มีเวลาเลยครับ ให้แฟนนวดให้ก็สงสารแฟนครับ เป็นวันที่อิ่มบุญ อิ่มอก อิ่มใจมากๆเลยนะครับ หลวงพ่อเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งญาติผู้ใหญ่และครูบาอาจารย์ ที่ทำให้อาจารย์ได้มีทั้งวิชา และมีโอกาสได้เรียนรู้จากเกจิอาจารย์หลายๆท่านครับ
สวัสดีโฮมแม็กซ์ หยุดนวด
ซ้ำหลวงของขวัญหลวงพี่ที่เนาะเพราะหลวงพี่สิบ่ได้นวดเนาะ
และแน่นอนครับ เราเห็นญาติผู้ใหญ่ของเรามีความสุข อาจารย์ก็สุขไปด้วย การถวายครั้งนี้อาจารย์ขอให้บุญนี้สำเร็จกับศิษย์ของอาจารย์ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนสุขกาย สุขใจ ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังร่ำรวยทุกคนสาธุครับ
เออโชคดีนะลูกนะไปโชคดีเป็นสุขแล้วเนี่ยเออขอบใจขอบใจลูก